นอนหลับก่อนสี่ทุ่มเพื่อให้ร่างกายผลิตโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต ความเข้าใจนี้ยังไม่ถูกต้องมากนัก ผู้เชี่ยวชาญด้านความผิดปกติจากการนอนหลับชี้ว่า การนอนเพื่อให้โกรทฮอร์โมนหลั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการนอน ต้องหลับลึก มีชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมแต่ละช่วงวัย เด็กเล็กมากกว่า สิบ ชั่วโมง วัยทำงาน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง
คือต้องนอนถูกต้องเพราะโกรทฮอร์โมนจะหลั่ง และโกรทฮอร์โมนมักจะหลั่งช่วงที่หลับลึก หรือเรียกว่า slow wave sleep นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยโดยทั่วไปเขาต้องการจำนวนชั่วโมงการนอนที่ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงเด็กวัยอนุบาลอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะต้องการการนอนที่ค่อนข้างเยอะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั่วโมง
หากโกรทฮอร์โมนจะผลิตได้ดีในเวลานอน การนอนน้อยจะทำให้ร่างกายผลิตสารเกรลิน ทำให้ร่างกายรู้สึกหิวบ่อยช่วงเวลากลางคืน ต้องการคาร์โบไฮเดรตเข้ามาทดแทน จึงเป็นที่มาของความอ้วนทั้งเด็กและผู้ใหญ่
เชื่อว่าเวลาที่เรานอนไม่พอเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนเกรลิน ซึ่งหลั่งออกมาจากกระเพาะทำให้คนไข้เนี่ยมีความรู้สึกว่าหิวทานอาหารเยอะ อย่างเราอาจจะเคยนอนดึกแล้วก็อยากจะทานโน่นทานนี่ ฮอร์โมนเนี้ยจะทำให้เราอ้วนนะคะ
ปัจจัยของการนอนที่ดีมีคุณภาพ สิ่งแวดล้อมในการนอนต้องเอื้ออำนวย ทั้งปลอดแสงไฟไร้เสียงรบกวน อากาศเย็นสบาย หากมีครบถ้วนก็นับเป็นสวรรค์ของการนอนหลับ ตื่นขึ้นมาร่างกายจะสดชื่น
เช่นการที่เราดู โทรทัศน์นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์หรือดูโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ใกล้เวลานอนเนี่ยแสงมันจะไปหยุดการหลั่งของฮอร์โมนที่เรียกว่าเมลาโทนินนะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรานอนได้ดีทำให้เราหลับ
อุปสรรคของการนอนสำคัญนะคะหนีไม่พ้นโทรศัพท์มือถือและการชมโทรทัศน์ค่ะ หากเราตัดใจทิ้งได้นะคะ ก็จะทำให้มีสุขภาพดีในการนอนค่ะ สิริธร พัฒกุลชัย สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ